การเล่าเรื่องข้ามสื่อหรือ transmedia storytelling คืออะไร มันก็คือการที่เราสร้างโลกหนึ่งใบซึ่งเป็นโลกเนื้อหาที่ใหญ่มากค่ะ แล้วเราก็แตกย่อยๆเนื้อหาแต่ละส่วน หยิบรายละเอียดเรื่องราวของเนื้อหาเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่แตกต่างกันทุกๆตัวมาเล่าเป็นเรื่องราวของมันเอง หรือว่ารายละเอียดที่มันอยู่ภายในเรื่องนั้นหยิบขึ้นมาเล่าทีละมุมทีละมุม เหมือนกับจิ๊กซอว์ของเนื้อหาที่เราสามารถนำมันมาต่อเข้ากลายเป็นภาพใหญ่ที่ครบถ้วนได้มากที่สุด ทำไมเราถึงจะต้องเล่าเรื่องแบบนี้ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่ผู้รับสารอยู่ทุกๆช่องทาง แล้วเขาก็เลือกด้วยนะคะ เขาเลือกว่าเขาจะรับเฉพาะสิ่งที่เขาสนใจ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังคิดวิธีการเล่าเรื่องการทำสื่อแบบที่ใช้ช่องทางเดียว ทำไปเถอะ เดี๋ยวก็มีคนดู มันเป็นไปแบบนั้นไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ เราต้องนำคอนเทนต์ของเราเนี่ยไปถึงผู้รับสารในแต่ละช่องทาง นั้นการออกแบบแบบ transmedia เนี่ยตอบโจทย์จุดนั้น โดยหัวใจที่สำคัญก็คือคุณต้องมีเรื่องเล่าคุณต้องใช้เทคโนโลยี แล้วคุณก็ต้องรู้จักผู้รับสาร แล้วก็ทำให้เขาปฏิสัมพันธ์กับเราได้ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างนิทานเรื่องสังทอง ตัวเอกที่เรารู้จักกันดีคือเงาะป่า ไปเสี่ยงพวงมาลัย แล้วก็ได้พบรักอยู่ครองคู่กับนางรจนาถูกไหมคะ ถ้าเกิดเรื่องเล่านั้นเริ่มมาจากหนังสือนิทาน แล้วถ้าเราเอามาขยายเป็นซีรีส์ทางโทรทัศน์ โดยทำให้สังทองทันสมัยขึ้น เป็นสังทองยุคอวกาศมีความแตกต่างออกไป มีมุมเรื่องเล่าเรื่องที่ต่างออกไป มีการขยายออกมาเป็นหนังสือการ์ตูนสำหรับกลุ่มเฉพาะคนที่รักการ์ตูน แล้วก็อาจจะหยิบมุมตัวละครอื่นๆในสังทองมาเล่า โดยที่สังทองไม่ได้เป็นตัวเอกต่อไปก็ได้ นอกจากนั้นยังอาจจะเอาสังทองมาทำเป็นเกม เกมค้นหาตัวตน เกมค้นพบว่าคุณค่าภายในของตัวเองคืออะไร ใส่เทคโนโลยีลงไปค่ะ ทำให้สังทองที่หลุดออกมาอย่างโลกอนาคตทำเล่าเรื่องได้หลากหลายมากขึ้น หรือเราอาจจะจับมือกับนักพัฒนาเว็บทำ Interactive Website ให้คนปฏิสัมพันธ์เรื่องราวเรียนรู้ประวัติศาสตร์วัฒนธรรม พื้นที่ในเมืองบ้านเกิดของสังทองก็ได้ แบบนี้คนดูก็จะเลือกตอนได้ เลือกฉากได้ หรือแม้กระทั่งเอาเสื้อผ้าที่อยู่ในละครเนี่ยไปทำแมกกาซีนแฟชั่น จัดอีเวนต์แฟชั่นโชว์ โอ้ทำได้หลายอย่างมากมายค่ะ สุดท้ายสิ่งที่เราได้ก็คือสังทองและเงาะป่าในเวอร์ชั่นที่แตกต่างออกไปมากมาย เห็นไหมคะ จากตัวอย่างสังทองเนี่ยเราขยายโลกของเนื้อหาสังทองได้เยอะมาก การเล่าเรื่องแบบนี้ล่ะค่ะ คือ transmedia storytelling